พี่น้องดูอะ ลำคนเดียวเลยนี่ เอ๊ะ
เสียงก็ว่าดู
ดูอะ
สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบครับ วันนี้พวกเราทีมงานนางรองพอได้เล็มก็พาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับ พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับผม ก็พอดีมีลานสายเจ้าครับบ่นอยากกินปลาหนังครับ ก็เลย พามาใส่เบ็ดครับ หมายวันนี้อยู่ใต้ฝายห้วยบ้านสิงห์ครับ เป็นหมายเก่าเราเนาะ ก็หายไปหลายคลิปพอสมควรครับสำหรับลานสายเจ้ามีพี่น้อง FC ถามหามาพอสมควรครับ วันนี้กลับมาแล้วครับ พร้อมกับบ่นอยากกิน แกงปลาหนังครับผม เพราะว่าลานสายเจ้าไม่ค่อยกินปลาเก็ตครับพี่น้องเนาะ ไปครับเดี๋ยวเราไปรุ่นกัน แต่ว่าก่อนเราจะได้รุ่น เราต้องไปใส่ด้วยกันก่อนครับผม ลุยครับ มาแล้วครับสำหรับลานสายเจ้า
สวัสดีครับ วันนี้
หิวแล้วเนาะ
หิวมาตั้งนานแล้วมันยึดมานานแล้วหลายเดือนแล้ว
เดือนหลายเดือนแล้ว
ไม่ได้กิน ต้มปลาสักที
ไอ้ วันนี้จัดเต็มเนาะวันนี้เนาะ
วันนี้เลยว่างมีโอกาสได้มา
ครับ
ลองดู
เอาแล้วที่หายไปไหนครับ
ก็อยู่บ้านทำงานบึ้งไงบึ้งไปไม่ค่อยได้วาง
ไปได้วางเนาะ
นะตอนนุก
เห็นสายรายงานว่าหาต่อนกนักหนาเลยว่ะ
ตัว ต่อตะนกก็ไม่ได้ติดเดี๋ยวเขาจะที กัดแต่ตัวเดิมๆ
<laughs> และนี่ครับ ทีมงานอีกคนหนึ่งครับผม เทียนนามิเต็กซิงครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็เหยื่อที่เราใช้วันนี้ครับพี่น้องเนี่ย เป็นเหยื่อจิ้งหรีดครับ คิดว่าน่าจะเหมาะกับปลาหนังเลยครับ พวกนี้เป็นเหยื่อดินเนาะปลาหนังมันชอบ เหยื่อที่ ดินดินครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม เดี๋ยวเราตามไปดูลานสายเจ้าครับพี่น้อง ให้ลานสายเจ้าใส่ก่อนเลยครับวันนี้เอาหมาน
ครับไม่เกี่ยวเลย
ขาวหน่อยนะ
มา ชุดกัน มาซึ่งเลยนะ
สายเจ้าเกี่ยวตรงไหนครับ เกี่ยวใต้ปีกเลยนะ เอาละ
มา
มันมาเนาะนี่เนาะ
มันขัดแรก
ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปใส่กันต่ออีกครับผม ครับพี่น้อง สำหรับเบ็ดวันนี้ผมเอาเบ็ดชุดที่ใส่เหยื่อลูกปลาอีดมานะครับเป็นขอเบอร์น้อยๆผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับพวกปลาหนังครับเนาะเพราะว่าปลาหนังมันเป็นปลาที่ไม่แรงมากครับผม แล้วก็สำหรับวิธีการเกี่ยวนะครับ ก็แล้วแต่ เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ จะเกี่ยวใต้ปีกแบบนี้ก็ได้นะครับ ลักษณะเกี่ยวใต้ปีกแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเกี่ยวตัดตูดเลยก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนครับผม ไปครับขั้นแรกมันหมานครับผม ตอนนี้ก็ยุดใส่แล้วครับพี่น้องนี่ก็เบ็ดเหลือครับ เจอปัญหาอีกแล้วครับผม <laughs> เจอพี่น้องเขาใส่มองติดฝั่งเลยครับ เราก็เลยคิดว่า ตามชายฝั่งนี่ปลาคงจะไม่วิ่งครับไม่กล้าวิ่งแน่ๆแหละเพราะว่าวิ่งเข้ามาก็ทะมองครับ เนาะเดี๋ยวเราไปชมครับว่าเขาใส่ลักษณะไหนครับผม แล้วเราก็ไปลุ้นกันครับพี่น้องเบ็ดที่เราใส่ไว้ จะมีตัวมีแต้มไหมครับผม ก็ คือเรามาหาเนาะพี่น้องไม่ใช่มาเอา ความหมายมันคนละแบบกันมาหาก็คือมันก็มีได้ไม่ได้แหละครับแต่คำว่ามาเอานี่ก็คือยังไงก็ได้แน่นอนครับผม ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นครับครับผม นี่ครับพี่น้องเขาใส่ มองไว้ลักษณะแบบนี้คือมองถี่ครับนี่เนาะก็ติดอยู่นี่แหละครับ ติดขาวกู้ไปนู่นแหละ น่ะ ลักษณะ แบบนี้เราเลยใส่เบ็ดไม่ได้ครับพี่น้องก็ยุดใส่ ไปครับเดี๋ยวเดินไปหาทีมงานครับผม ไปดูครับว่าจะหมานไม่หมานครับผม มาแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกครับผม เป็นปลาเสื่อมครับหรือว่าปลาเนื้ออ่อนนั่นแหละครับ หนึ่งแต้มครับผม โอ้ เก็บครับผม นี่ครับพี่น้องปลาเสื่อมแต้มแรกครับไม่ใหญ่ครับตัวเล็กๆแต่ว่าพอได้ต้มอยู่ครับนี่ ปัญหาของเหยื่อจิ้งหรีดก็ไม่มีอะไรมากเลยพี่น้อง คือมันรุดล่อนง่ายแค่นั้นครับ ต้องขยันเดินจักหน่อยหนึ่ง ถ้าใครขยันคนนั้นก็มีโอกาสได้ปลาสูงครับ นี่เต็มหนึ่งครับพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนครับ นี่แหละ ปลาที่แซ่บสุดแล้วครับในบรรดาปลาน้ำจืดนี่ ตระกูลนี่ ปลาลำพองปลาข้าวปลากดนี่ครับสุดยอดแล้วเนื้อเขา เอาละครับผสมกับผม โอ้ย ใส่ไปเท่าไหนใส่กลับเท่านั้นเลยพี่น้อง เหยื่อร่อนโคตรดีเลยครับ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่ออีกครับผม อ้าว นี่อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่ นู่นนู่น ปลาเนื้ออ่อนอีกแล้วครับผม โอ้โห เอาละครับเดี๋ยวโป๊ดก่อนครับ นี่ก็หลายแต้มพอสมควรละ สวยงามครับผม โอ้ย ตัวนี้คือคัน เริ่มมีไส้ขึ้นมาแล้วพี่น้องนี่ นี่ครับ เริ่มมีไส้ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับผม เอาแล้วยังไงร้านสายเจ้าก็ได้กินวันนี้พี่น้องเนาะ โอ้พี่น้อง คันหนาครับ โอ้กดคันสวยมากครับ ปลาอะไรเหรอ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับพี่น้อง จะไม่ใช่ปลาลำโพงนี่แหละครับ นู่นนู่นนู่นกดคันสวยครับ นี่ปลาอะไรเนาะ ลุ้นกันครับพี่น้อง โอ้โหโอ้ โอ้ ไอ้ขาวจนปูนครับผม แม่แต่พอแต่มันกดคันแรง นู่นมาแล้วพี่น้อง ว้าว นี่ ใส่สวยคือเก่าครับผม นี่ครับพี่น้อง ไอ้ขาวจุนปูนครับผม ใส่สวยอยู่ ขาวจุนปูนใส่แรกครับก็ยังหมานอยู่พี่น้องเนาะ ยังไงก็ได้ให้จานสายเจ้าต้มเลยครับปลาหนัง จานสายเจ้าจะไม่กินปลาเก็ตครับส่วนปลาเก็ตเราเก็บกลับบ้านครับพี่น้องเนาะไม่ใช่ปัญหา ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่ออีกครับผม ไฟเซียนนำครับพี่น้อง เป็นไงนายคือไหม ฮะ6-7 ตัว อ้าวคือได้นี่เนาะ ปลาอะไร ฮะ มีแต่ลำโพง เออเหมือนกันพี่ก็มีแต่ลำโพงว่ะ แล้วพี่ลานเราเป็นไง
เดือใครเลย แต่ขัน
เนี่ย
เมื่อวานเฮียนี่แหละ
โอ้หวานแหอีกแล้ว ทั้งพี่ก็ใส่ไปชนมองเขาเว้ละกุ๊บเลยเว้ย นะ ผัวเมียนี่ โอ้เจ้าเก่าอีกแล้วถ้างั้น เจอกันอีกแล้วครับ <laughs> มาไล่เจอทุกรอบ โอ้เต็มกระชังเปี้ยพี่น้องดูว่า วันนั้นเราไปคลิปที่เราไปใส่ เหยื่อเขียดเนาะก็เจอหน้าแกนี่แหละครับที่วานแหอยู่ วันนี้ก็มาเจออีกแล้วครับผม โอ้แต่หน้าแกหมานครับเกือบเต็มกระชังละ เดี๋ยวเราไปดูผลงานเซียนนำครับ
ทำหน่อย
โอ้ นี่ก็มีแต่ปลาลำพองทั้งนั้นเลยครับพี่น้องนี่ แล้วก็นี่ครับของผม ก็ได้ปลาช่อน2 ตัวเหมือนกันครับแล้วก็มีแต่ปลาลำพองเดี๋ยวปลาลำพองเราต้มให้ร้านสายเจ้ากินครับร้านสายเจ้าอยากกินปลาหนังเนาะจัดให้ครับผม นี่แหละครับพี่น้องสำหรับเมนูวันนี้ครับ แกงปลาเนื้ออ่อนใส่กะทิครับผม เอาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม วันนี้ให้บรรเลงเองเลยครับวันนี้ร้านสายเจ้า หิวก็ล่ามเองเลยครับชอบรสชาติแบบไหนจัดครับผม ทางน้ำแล้วครับ หาอะไรลูกพี่ ดูเขาทำพี่น้อง พอแต่ได้เชฟคนใหม่ปุ๊บเขาผูกเปนอนโปไปเลยนะโป อัศจรรย์ น้ำเดือดแล้วครับพี่น้อง เอาพริกแกงลงเลยครับ พี่น้องจะสังเกตเห็นว่าพานของทีมงานนางรองพอได้เล็มนี่ เรื่องกับข้าวทำได้ทุกคนเลยครับ แต่ว่าสูตรของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันครับ เริ่มปรุงแล้วครับสำหรับร้านสายเจ้า ใส่เกลือครับผม ผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ว้าว เป็นไง2 ช้อนโต๊ะ
อ้าว
แค่นี้ก็ล้านพอแล้ว <laughs> แล้วก็ปลาลงเลยครับนี่ โอ้ใครได้ปลาลำพองตัวใหญ่วะนำนี่
อ๋อดี
ยาหากินหมานเถอะวะ พอแต่ปลาสุกแล้วก็ใส่กะทิเลยครับพี่น้อง เรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายครับผม ใส่ใบพักครับหอมๆเลยพี่น้อง โอ้ยสวยเข่าเลยครับ ตัวเดินลูบทองมาเลยนะ <laughs> ก็จะหิวเลงแล้วถ้าดูเราแล้วนี่
เออ เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงได้
เหมาะเนาะ เอาชิมดูพี่ด้านเป็นไงนะ
ปากชิม
เอาดิ
เอาชิม ปาก ลิ้นมันนะ
ไม่ต้องเป่าดอกนะ
อืม
<laughs> เป่าด้วยไม่ใช่ท่องคาถา
น้องลอยคือเขา
ลอยคือเก่าเอา
มันเค็มพอดีพอดีเลย
พอดีเลยเอาเตรียมตัวกินข้าวครับพี่น้อง โอ้หอมดุมเลยเนาะเสียนนำเนาะ
โอ้ อืม
หมอยาย
อ๋อ
โอ้
ยังไม่ตายไงน่ะ
<laughs> ได้กินปลานี่ก็เมืองมันน่ะเลวมวยตัวนี้โอ้โห
อืม อืมต้องตัวนี้
โอ้โอ้เลย เอาเทน้ำมาเทียน ตัวกินข้าวครับผม มาเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับผม นี่ ต้มปลาเนื้ออ่อนครับ
ผมรสชาติด้วย ผมกล่อม
ยุดเท่านั้น <laughs> ของแท้เลยนำเนาะ
ต้องก่อนเลย
ฮะ ยกเลยนี่ เอาสุดยอด คือ แกงปลาวันนี้มันอร่อยแต่นี่
โอ้ยตัวนี้มันยังพริกเลย
เนาะ
แต่รสชาติมันได้
พี่น้อง โอ้ แซ่บๆเลยครับ
พักว่าตายตั้งหลายไปในมือ
โยบมาแล้ว
นานๆทีเนาะได้กินปลาเนื้ออ่อน วันแรกปีของปีนี้แหละ สุดยอดเลยครับพี่น้อง มันก็ยังอร่อยเหมือนเดิม
อะไรไหม
ปลาเนื้ออ่อน
แซ่บดีพี่น้อง มากินข้าวกันครับ พี่น้องดูอะ ลำคนเดียวเลยนี่
เสียงก็ว่าดู
ดูอะ
เสียงก็ว่าล่ำคนเดียวดูว่านะ ว้า แซ่บสุดแล้วพี่น้องเอ้ย ตำอย่าให้เหลือ
พี่น้อง ตอนนี้ในเวลายามเบ็ดครับ มาลุ้นว่า โทนใส่เสียบ กับผมใครจะมาด้วยกันครับ โอ้ มาคันแรกก็หมดเลย โอ้พี่น้อง ทำไมคันนี้สีเปียกก่อน มาลุ้นพี่น้องเป็นปลาอะไรนี่ คันเปียกดิ โอ้ ดูจุดได้
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
พี่น้อง เต็มเหล็กของเรานี่ มาดูลูกเป็นปลาอะไร โอ้ โอ้ดึงคันยวบยวบดิ โอ้ เนาะ ปลาเนี่ยอ่อนดินี่ ขออนุญาตเปิดสักครู่ครับ เดี๋ยว ปลาเนี่ยอ่อน เต็มเลยครับ เรารุ่นต่อไปมีตัวให้รับชมไหมครับ
ครับพี่น้องสำหรับ การไปยามเบ็ดรอบเมื่อกี้เนาะที่ เซียนนำได้ถ่ายทอดให้พี่น้องได้ชม ผมก็พอมีแต้มมาอยู่ครับแต่ก็ไม่ถือว่า อลังการเท่าไรครับ เพราะว่าหนึ่งแหละเหยื่อ จิ้งหรีดมันบอบบางครับ มันหล่อนง่ายแล้วก็ ใส่ไปใส่กลับใส่ไปใส่กลับแบบเนี้ยครับพี่น้องคือต้องขยันจริงๆครับแล้วอีกอย่างพี่น้องเขาก็ยังหว่านแหอยู่เลยครับ ก็คงจะไม่ไปกวนมันยิกครับต้องบอกว่าเหนื่อยครับพี่น้องเพราะว่า เนาะก็อย่างที่พี่น้องทราบเลยครับพอเวลาหว่านแหปุ๊บปลามันก็ไม่ค่อยกินเบ็ดครับ มันอาจจะตื่นแหเนาะ ก็คงจะไปรุ่นรอบเช้าแหละครับ แต่ก็ไม่หวังผลเท่าไรหรอก ถ้ามีแต้มก็คงจะได้ชมกันเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ดึกแล้วครับคงจะต้องขอตัวพี่น้องพักผ่อนเลยแล้วกันครับผม เดี๋ยวเจอกันรอบเช้าครับ รับอยู่นะพี่ล่ะ ในรถนี่นะรับอยู่โอ้ตายแล้ว นะ นะ ถึงกูเบ็ดเถอะ หลานเสียงเบาอะไรมันสายไปนี่มันยังไม่ลงเลยวะ
ก็ยังว่าถึงว่าวไทย
เสียงเบาอะไรมันติดดีไปนี่ ดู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 เลยไป รับให้ดูสึกเลย นี่แหละ บรรยากาศนอนทุ่งมันเป็นอย่างนี้แหละ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ได้เวลาพาพี่น้องไปกู้เบ็ดแล้วครับ จะไปลุ้นกันอีกจักรอบหนึ่งครับผม ว่าจะมีแต้มมีตัวเพิ่มไหม แต่ที่สำคัญ คือเมื่อคืนรับกันตายเลยครับ ไม่รู้ว่าเขาหว่านแหแล้วเขากลับกันจะกี่ทุ่มครับเมื่อคืนน่าจะดึกอยู่ครับ ตี 2ตี 3ไปแล้วมั้งเมื่อคืนนี่ครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นเบ็ดด้วยกันครับนี่ก็สภาพหมายเนาะ เรามาค่ำก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้ชมครับ ไปครับผมไปกู้เบ็ดกันเลยครับ แต้มแรกหรือเปล่าครับพี่น้องโอ้ใช่จริงๆด้วยครับ กดคันแล้วครับผม เฮ้ย โอ้ปลาเนื้ออ่อนครับพี่น้อง มาแล้วครับ สวยงามแต้มแรกครับผม แต้มแรกของรอบเช้าครับผม พอได้ปลดอยู่ครับ โอ้ สวยๆครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่ออีกพี่น้อง คันนี้ ดึงคันจุ่มเลยครับพี่น้อง อยู่ไหมเนาะแต่คันก็สีเปียกๆอยู่นะครับ อยู่ไหมฮะ โอ้อยู่พี่น้องอยู่ โอ้ ไอ้ขาวจุนปูนอีกแล้วครับถ้าดึงลักษณะแบบนี้ โอ้ ใส่ก็ขี้ดื้อนี่แหละครับนี่ ขาวจุนปูนแต้มที่สองรอบเช้าครับเอาผสมพี่น้อง ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ เรียบร้อยครับผม นี่แหละครับพี่น้องสำหรับผลงานผมวันนี้ก็ถือว่าไม่พลาดหรอกครับ นี่ก็เป็นปลาเนื้ออ่อนน่าจะอยู่ประมาณแล้วครับกิโลกว่าๆเนาะ แล้วก็ ส่วนชุดนี้ครับเป็นปลาช่อนครับผม แล้วนี่ครับผลงานเซียนนำ ก็ถือว่าไม่พลาดครับแต่ผลงานเซียนนำนี่ไปโดน ทางที่เขาหว่านแหพอดีครับ ก็เลยรับเคราะห์ไปเต็มๆครับผม <laughs> อ่ะนายเอา ถุงมาใส่ปลาให้พี่ล้านไปต้มหม้อปลาดูให้คนเฒ่าไปต้มหม้อปลา อ่ะ3 ตัวอันนี้เอารวมใส่กระชัง ไป พี่ล้านได้จักตัวไหมเจ้า อีได้ยังไงเนาะก็เขาจะเหยียบคันเบ็ดหวานแหอยู่ล่ะ หมอเออ
ตีแล้วตีแล้วยังจงไว้ให้คันเล็ก
<laughs> โอ้ถ้าเป็นเองเองไม่กล้าหวานหรอกเนาะ
บัน แต่บันฟิงกันเนี่ย
ไม่ใช่นี่
บันตะมู
แน่ อ๋อถึงว่า
คนวันมาเช้าถาม คันที่เขียว คือว่าทำนาคุยจริงมา ขายวันฟิงกันไหนกับบันตะมู
โอ้ถึงว่า ครับพี่น้องสำหรับการมาหาอยู่หากินด้วยการใส่เบ็ด ก็ยังไม่พลาดครับเนาะ ผลงานน่าจะดีกว่านี้อยู่ครับ ถ้าพี่น้องเขาไม่มาหว่านแหกวนเนาะครับเนาะ แต่ยังไงก็คงจะมีแก้ตัวแหละครับถ้าเรามีเหยื่อเนาะ สำหรับคลิปนี้พวกเราทีมงานนางรองพอได้เล็มก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ